สบายดี
สบายด
สบายดี
สีบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็ลมแฮงพี่น้อง หลังจากที่ว่าลมบ่ได้แฮงตั้งแต่เดือนหนึ่งเดือนสองยามหนาวพุ่นเนาะ ตอนนี้อยู่ๆผัดมีลมพี่น้อง มื้อนี้ก็สาวสุขสิมาเฮ็ดของหวานพี่น้องเพราะว่า อันเฮ็ดของคาวก็มาหลายแล้วเนาะก็เลยสิมาลงมือเฮ็ดของหวานเป็นน้ำหวานหมากตาลเนาะ ตัวนี้เลยคือหมากตาลเนาะสามลูกนี้เลยให้โตเกียวจับให้เบิ่งเนาะ
เป็นมักตาลอ่อนเนาะพี่น้อง เหมาะสำหรับอ่าเฮ็ดของหวานหรือว่ากินสดๆเนาะแม่หวานสิมักกินสดๆพี่น้อง
แม่น
รสชาติกะหน่วยสดๆแบบนี้กะสิมีรสชาติหวานเนาะแม่เนาะ
หวานแซ่บ
หวานอ่อนนุ่มพี่น้อง
แม่ก็อยากกินตัวนี้ได้ป่ะ
<laughs>
<laughs> ใจ
แม่ว่าก็ยากอะนะบัดนี้
อัน
ใจอยากตัวนี้ได้ป่ะนี่ได้แม่ก็
สาวสุก เสียนค้างน้ำไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ค้างน้ำร้อนเตรียมไว้ต้มอันน้ำน้ำตาลเนาะ อันตัวนี้ก็เป็นหมากตาลแบบว่าอันสดๆเลยเนาะหน่วยแบบว่าใหญ่ๆเลยสามลูกนี้สิบพันกีบสาวสุกซื้อมาเนาะ
ซ้ำมะพร้าวน้อยเนาะ
สำมะพร้าวน้อยมะพร้าวหอมเนาะแม่เนาะ
เออซ้ำมะพร้าวน้อย
สาวสุกเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งซื่อๆเนาะตัวนี้ตัวที่จะมาเฮ็ดของหวานในมื้อนี้แหละคืออันนี้เลย ตัวนี้เลย นี่
อยู่
สาวสุกเอาตัวที่เพิ่นแกะแล้วแล้วเนาะมาเฮ็ดเนาะ
อยู่พุ่นก็มีนะมะตาลเนาะ
มีอยู่ฝั่งไทยก็มีเนาะพี่น้องเพราะว่าเห็น
มี
พี เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้แม่
เนาะ
วิธีปอกมักตาลเพิ่นบ่คือทางเฮาได้เ
โอ้
บ่
พิ่นไปอันแข่งขันปอกมักตาลเนาะเพิ่นส่งมาให้เบิ่งนะแม่
นี่พี่น้อง สาวสุกสิโลออกมาเลยเนาะ
เพิ่นผ่าทางกลางนี่แม่แม่เพิ่นผ่าแบบนี้นะ
เออ เออ
โอ้สบาย
เสาะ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 ออก
เบิ่งเพิ่นแกะคือสบายสบายพี่น้องเลย
ทอดทอดก้อนทองยาง
บัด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 เฮามาอันเฮ็ดลองเบิ่งโลดยากยากได้บ่ได้ง่ายคือเพิ่นเฮ็ดได้นี่พี่น้องสาวสุกสิเอาตัวนี้เนาะเฮ็ดอันเพราะว่าตัวนี้นะเอาไว้อันแกะกินเนาะ
ยังบ่ปิว
เอาให้อันโตเกียวเพิ่นแกะซอยเนาะมีดอยู่นี่เลย
ฮัก
มีสองอันเลย
ฮักลูกส่ำบักตาล ฮักหลานส่ำบักพร้าว
พี่น้องอันมะพร้าวกับมะตาลเนาะเบิ่งเนาะหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ส่ำใดเนาะอันนี้คือลูกนี่ <laughs> มะพร้าวเพิ่นเป็นหลานเนาะโอ้ถุงยางหลุด
เป็นหยังคือแพงหลานกว่าลูกแม่
มันก็เป็นมาแต่นิทาน
เพราะว่าลูกใหญ่แล้วเนาะหลานยังน้อยอยู่
เออเออเป็นมาแต่นิทานหักลูกทอมักตาลหักหลานทอมะพร้าว
เนาะเป็นมาแต่นิทานกับความจริงอีหลีเนาะแม่เนาะ
เออความจริงเลย
ไผอันมีหลานอาจสิรู้ว่ารักหลานส่ำใดแพงหลานปานหน่วยไข่ในหินพู้นแหล้วย่อปานก้อนคำ <laughs> อันเฮาก็สิลอกแบบนี้เนาะพี่น้อง ลอกเอากาบอันตัวนี้เพิ่นออกเฮาสิเอาแต่นวลขาวๆเพิ่นเนาะ มันสิพาดกาบตัวทางนอกนี่เนาะโอ้สาวสุกลืมเอาใบเตยมาใส่ต้มกะทิอันนี้ เอาให้แม่หวาเพิ่นปอกท่าเนาะสาวสุกสิแล่นเอาไปเอาใบเตย ใบเตยเฮามีอยู่แม่เพิ่นปลูกไว้ เอามาต้มใส่น้ำเชื่อม
แล่นก็ระวังเตะสะดุดเนาะพี่น้อง
เตะสะดุด
แม่ว่า วะ ให้แล่นไปซื้อน้ำมันว่าซั้น โอ๊ย ก็บ่แล่นแล้วมีรถไฟฟ้าแหล้ว
รถก็มีเนาะรถที่ไฟฟ้าก็มีเพิ่นสิแล่นโอ้
<laughs> แล่น แล่นของเพิ่นหมายความว่าขึ้นรถไปหั้นแหละพี่น้อง <laughs>
<laughs>
เพิ่นมักเว้าแบบนั้น
แล่นก็คือว่าแล่นรถนั่นแหล้ว <laughs> ลูกเพราะว่าเข้าใจว่าสิแม่ให้แล่น
เออ
บ่แต่ว่าลูกก็เข้าใจอยู่แต่ว่าแต่ว่าอยากเว้าหยอกแม่หวาเด้อพี่น้อง
บ่ เออ
แล่นเฮ็ดหยังรถก็มีว่านะ <laughs>
<laughs>
โอ้ เฮ็ดน้ำตาลให้ เอ้อ เฮ็ดน้ำหวานให้ อั่น ช่างกินมื้อนี้คือสิมีเหือมีแรงเนาะ
น้องโตเกียวก็สิอั่นเฮ็ดกับข้าวเนาะหลังจากที่สาวสุขเฮ็ดอันนี้แล้วก็สิไปปิ้งปลาตำมักแตงให้ช่างเพิ่นกินแหล้วพี่น้องกินนำเดียวหั้นแหละเนาะ
แม่น ทางช่างเพิ่นก็มาสองคน คันมาสองคนก็แล้วไวพี่น้องเอ้ย
แม่น
มาแล้วเนาะ
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง นี่ใบเตยสดๆเลย เอามาลงใส่หม้อเฮาแม่เพิ่นนี่มักกินขนาดได้มักตาลพี่น้องเพิ่นกินได้เนาะ
อืมกินได้
บ่พิษบ่พิษเบาหวาน
แต่หมักตาลอยู่มันหักบ่หวานคือน้ำตาล
แม่น
อืม
แม่กินได้ <laughs>
มันบ่หวานแรง
<laughs> บ่ได้หวานแฮงขอดใบเตยแล้วก็เอาลงไปเนาะ
เออ
ลงไปเลย
ต้มน้ำตาลเลยก่อนน้ำตาลแดงเนาะสาวสุกใช้แม่เพิ่นนี้ให้กินมักตาลแบบละลาเอาเนาะแม่เนาะ
อืม
แม่เพิ่นกินมักตาลละลาก็ได้สู่เฮาได้เฮ็ดอันของหวานมื้อนี้ประมาณนี้เนาะอันขาดบ่ได้เลยคือเกลือพี่น้องนี่ใส่เกลือนำเพิ่มความนัวนัวนัวกลมกล่อมหั้นนะเพิ่นว่ามันนัวเอาใส่หน่อยหนึ่งพอใส่หลายเดี๋ยวสิเป็นน้ำเค็มเนาะบ่แม่นน้ำหวานเด้เนาะ <laughs> นะบัดนี้ปิดฝาไว้รอให้อันน้ำตาลเราเปื่อยแล้วเราก็สิอันใส่กะทิเนาะพี่น้อง
แซ่บเลยมันแตก
แซ่บเนาะแม่เนาะ
แซ่บอืม
แม่ว่าแอบ
<laughs> ให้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 
แซ่บก็คือว่าอร่อยได้
กินเนาะ
ให้แม่เพิ่นกินเนาะ
อร่อยแซ่บก็คือว่าอร่อย
แซ่บก็คือว่าอร่อยแม่ว่าเพิ่นว่า
อืม
แม่ว่า
อัน
แม่ว่าเปิดร้านรอคิวนานเนาะ บ่แม่นหยังเนาะ ลักกิน
อืม
<laughs> ปอกไปนำกินไปนำพี่น้องปอกแล้วก็สิได้ลูกใสๆแบบนี้เลยเนาะนี่พอดีเฮ็ดน้ำหวานเลยได้นี่เฮ็ดส่ำนี้น่าสิพอแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
อันสาวสุกก็อยากผ่าหมักตาลให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแต่ว่าทุลักทุเลเนาะ <laughs> ผ่าบ่เป็นพี่น้องเบิ่งเพิ่นผ่าง่ายเนาะ
เพิ่นว่าอันนั้น ต้องใส่ผ้าขาวๆพี่น้องถ้าผ้าเนาะถ้าผ้าบ่ขาวมันสิแตก
โอ้เนาะ
อืม
เนาะเออ
สิบ่เป็น
มันสิแบบอันผ่ายากหั้นนะยาบๆหั้นนะเห็นเพิ่นผ่าค่ะป๊อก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 
มักตาลเนี่ยใช้พาเข้ามะพร้าวใช้พาเข้า
เนาะ
เนาะ
ต้องใส่ผ้าขาวๆเพิ่นว่า
เอาให้แม่ว่าเพิ่นกินมักตาลเนาะสาวสุกสิปอกก่อนบัดนี้
อ่ะ แม่จะกินมันแตก
<laughs>
<laughs> อืมแค่
โอ้มันแตกมันอ่อนแล้วมันแตกแล้วแม่เนาะ
อืม
แซ่บเนาะแม่เนาะ
อืม
มาแล้วจังผ่าให้แม่หวากินอีกเลย
คันอยากปอกง่ายแล้วไปแช่ต้องแข็ง
บ่
ต้องฟรีซ
โอ้ให้แข็งๆก่อนเนาะ
อืม
เห็นเพิ่นสอนเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละ แล้วลอกออกง่ายๆเลย
แม่น
แต่ว่าแบบนี้ก็บ่ได้ยากนะเนาะ
บ่ได้ยากโทษแต่แบบมันใช้เวลาหน่อยหนึ่ง อัน
พาเข้าเขาเฮ็ดอยู่คน
อืม
เนาะปอๆๆๆๆหยังก็สาวสุกว่าสิว่าว่าสิเว้าลืมแล้ว อันที่อันเพิ่นแดงๆนี่ย้อนว่าเพิ่นอันนั้นเนาะพี่น้อง อันเพิ่นถูกลมดนหั้นนะผ่าออกมาดนมันก็สิแดงแบบนี้กาบมันหั้นเนาะนี่กาบสีแดงแบบนี้ ถ้าว่าอันเราผ่าออกมาใหม่ๆมันสิบ่ได้แดงแบบนี้ได้มันสีขาวเนาะแม่ขาวๆใสๆ
ลมแรงแท้
เย็นคักเนาะ
ลมแรงขนาดนั้น
เป็นตานอนเว้นอีหลี
ตึกฟ้าลายก็ยากเฮ็ดเสียงสิออกว่าบาด
เห็ดเพาะบ่แม่
เห็ดปวกอีก
จังว่า
เออไปเบิ่งเห็ดปวก
หรือว่าเห็ดปวกน้อยบ่
เบิ่งแล้วบ่บัดนี้
ยัง
เบิ่งแล้วยัง
ออกแล้วบัดนี้
เพิ่นว่าฝนสิทิ้งช่วงเนาะบ่าวอ้ายซ้ำสิเฮ็ดหลังคาเลยเพิ่นว่าเนาะฝนน่าสิทิ้งช่วงโดนอยู่
เข้าแล้วบาดนี้
ฮะ
เข้าเรา
ข้าวเราแล้วเนาะจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ <laughs> นาเราสิได้ดำอยู่บ่ปีนี้เนาะ
จังว่าได้ว่านไว้แน่ยันว่า
โชคดีแต่เราหว่านไว้ได้แล้ว
อืมว่านไว้แน่ยันฝนบ่ตกเพราะว่าบ่ได้ดำก็ได้เข้าหน้าว่านแน่เฮ็ดกระปุกกับมัน
มื้อนี้สิเฮ็ดของหวานแจกอันอ้ายช่างเพิ่นเนาะกินนำกันพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อยๆมากินของเย็นๆใส่กับน้ำแข็งเนาะแจกบ่าวอ้ายอ้ายเสี่ยงอ้ายอ่องเนาะหม้อน้ำเชื่อมเราก็น้ำตาลได้ละลายแล้วพี่น้องสาวสุกก็จะเอากะทิลงไปต้มเลยเนาะต้มกะทิใส่กับน้ำเชื่อมเลยต้มเบิดกล่องหนึ่งเลยเนาะมันจั่งมันแซ่บน้ำหวานมักตาลเราก็สิคนให้กะทิแตกเนาะแล้วเราก็สิปรุงไว้ให้น้ำกะทิเราเย็นพี่น้อง แล้วเราจึงซอยมักตาลใส่โอ้แต่เป็นตาหวานมันแซ่บขนาดเลยเอาเราก็สิปรุงไว้ให้มันเย็น ให้น้องน้อยเอามักตาลมาผ่าตื้มเนาะพี่น้อง
สบายดี
อันเพราะว่ายันมักตาลบ่พอกินเนาะยันไผก็แซ่บติดใจหั้นนะ
โบ ออกก่อน
คันหัวหมอโบ้แท้ๆบัดนี้
มันต้องเป็นผ้าเข้าอีหลี
บ่อันนี้มันบ่เข้าปานใดบ่นี่
บ่เข้าปานใด
สาวสุกอุตส่าห์พ่นมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
ออกก่อนโบเอ้ย
บ่ออกมาแม่นบ่เบิ่งน้องน้อยเพิ่นผ่าบักตาลเนาะพี่น้องสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้เนาะสาวสุกลองผ่าแล้วตอนน่ะเพื่อสิได้
ผ้ามันบ่อยาก
ผ่าบ่อยากเข้าเนาะ
คือตัวที่เพิ่นเอาไปผ่านะตัวเพิ่นเจียแล้ว
โอ้เจียเข้าคักแน่แล้วเนาะ
แม่นอันนี้มัน
ถ้าเบิ่งน้องน้อยสิผ่าได้บ่อันนี้ได้เห็นเนื้อตาลแล้ว
แก่แล้ว
โอ้แก่แห้งบ่
แก่ แก่แล้วแม่
โอ้
เอามาย่ำเนาะแก
แม่ว่าสิกิน
แม่มัก
แม่พัดมักกินแบบแก่ๆ
มักย่ำได้ เอ้ยย่ำ
ระวังนิ้วมือ <laughs> เห็นเพิ่นผ่านะแป๊บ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 ก็เพื่อก็เพื่อสิได้ได้แป๊บแป๊บแป๊บก็เพื่อสิชำนาญเด้ <laughs>
โอ้ยคมครับ
พาซื้อมาใหม่เนาะ ผลบ่คักปานใดมันเลยบ่เข้า
ผ่า
เพิ่นเฮ็ดขายก็แบบนี้แหละเนาะเฮ็ดขายก็บ่ได้สู้มีดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่อยู่ธาตุโพนพู้นแหละไปธาตุโพนเพิ่นจั่งได้กินเนาะแถวบ้านเรานี่เพิ่นบ่เฮ็ด อันนี้เป็นตัวแก่ อ้ายเสี่ยงเพิ่นผ่าให้เนาะ
มันแก่เด้อ หิวมาถูกลูก
แก่
ตอนเกิดมานะครับเคยกินเลยนะบานน้ำตาล
เจ้าหั้นใด เบิ่งโอ้อ้ายเสี่ยงก็ยังว่าบ่เคยกินหาก็สิเคยกินพี่น้อง
เคยกินไหม เห็นเมื่อเขาเห็ดแต่ว่า
สาวสุกก็เคยกินนำเทื่อเดียวนี่ล่ะก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ว่าเฮ็ดน้ำหวานมักตาล
ไม่เคยเลย แต่ว่า
เฮ็ดบ่เฮ็ดแบบว่าบ่ยากบ่ง่ายเฮ็ดกินเองได้อยู่พี่น้องเอ้ยคันมี
มีน้ำตาล แต่มีน้ำตาลกับน้ำตาล
อ๋อ ตอนนี้อั่นบ่าวอ้ายอ้ายเสี่ยงอ้ายอ๋องเพิ่นก็ขึ้นมาแต่เวียกแล้วพี่น้องสาวสุกก็สิเอาน้ำหวานสู่ซุเพิ่นกินเลยเนาะ ซอยแล้วแล้วเนาะตอนอันมักตาลเราซอยได้ก็สิเป็นตอนประมาณนี้เลย เอาตอนมักตาลลงไป
ตามาเลย
โรยน้ำกะทิเนาะ
ไปให้ครูบาน้อยสักลูกตัวใหญ่หนึ่ง พันหนึ่ง
โอ้เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องน้ำก้อนก็มีได้เนาะ
มามันเนี่ย มามันก็
น้ำก้อนก็มีพอได้ใส่อยู่
แม่เจ้าเอาให้ค่อย บนพวกนี้บ่เอาให้เอาให้
โอ้คักขนาดพี่น้องเอาลงไปแล้วใสๆเลยเนาะ
แต่เขาบ่เอา เอามาโต๊ะใหญ่โพดนะ
ใสๆขึ้นมาเลย
เออ
พวกนี้เนาะ
อันนี้น่ะนี่
เออ
มันใหญ่มันบ่อยู่พี่จ้ะ
ว้านี่พี่น้องพอดีเลยเนาะ
มันใหญ่ก็ยันบ่อยู่เนาะบ่เอา
น้ำกะทิกะ
ข้าวปีนี้
โอ้ตาแซ่บขนาด
ว่าอยู่เฮือนก็มีบอก
ให้โตเกียวเพิ่นแจกให้เขาเบาอายเนาะ
เอาครับ
พันใหญ่ได้นี่นะ
ตักเสร็จสวยเลยพี่น้อง
ทั้งหมดทอดไทย
เกี่ยวโคกัน
พันใหญ่
กับคาเดี๋ยวเราให้
บ่มา
ยาวได้เลย
ฮะ
เอามาไทย
ใส่น้ำแข็งให้โตเกียวเอาน้ำแข็งใส่แล้วกัน ให้ไอ้สั่งเพิ่นคนละถ้วยเนาะพี่น้อง
พ่อบอกก่อนหนึ่ง
<laughs> ทุกเพิ่นเมื่อย
โอ้ย
พอแล้วเนาะยันนั้นมันจาง
ไปซื้อสองร้อย
ลองซะ
จองบ่เอาให้เสี่ยงก่อน
หอมหอมเนาะหอมใบเตย
หอมใบเตยหอมกะทิ
ได้ได้ เอ้ย
ไอเสี่ยงเอาก่อนเนาะ
รถจีมันเป็นอะไร โอ้ยเยอะเลย
หอม สร้างกะสีเสื้อ
ใส่ไปเตยจะบอก
ใช่ใช่
คล้ายๆกันเนาะ สีเสื้อ
เดี๋ยวโพสคล้ายๆกันเบิดสาม
เสือทีมงาน เสือทีมงานคุณวะ
อาซะ
ทีมงาน <laughs>
เอาเล่นอ้าว
ว้าวหยอกเนาะไอเสียงเพิ่นมีเมียอยู่เนาะ
เมีย เมียแยกกันอยู่ เขาเด้อเมียฉีดเขายังเมียแยกกันอยู่
หนุ่มนานครพนม
เว้าหยอกชุเพิ่นพี่น้อง บ่อายเนาะบัดนี้เนาะถึงบ่น้อยอ่องเนาะ
อืม
แม่เพิ่นนะเจ้าซุกให้กินมักตาลถุงหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินตัวหวานบ่ได้เพิ่นหันอยาก
ยากเลย
อยากอันของหวาน
เออยากเลย
บ่บ่หวานปานใดมั้ง
เอาอันนี้ให้ไผนี่ตัวเกียวอะ
ให้มันกินก็
เจ้าก็อย่าใส่น้ำหลายนะเจ้าก็จะใส่น้ำหวาน
เอาแต่ตอนเนาะให้เจ้าเนาะ
เอาแต่ต้อนกับน้ำแข็งใส่
อืมเอาแต่ตอนกับน้ำแข็งโรยใส่แม่เพิ่น
เออเออเออ
เพราะว่ามันก็บ่ถึงขั้นว่าหวานแห้งดอกพี่น้อง
ร้านกลาง ร้านกลางแซ่บเลย
เออ แต่ต้องกับน้ำแข็งใส่ให้แม่นะ
หมดกินบ่
เอาแต่ตอนเนาะ
อืม
แซ่บขนาดเนาะ
ชิมก่อนชิมก่อน
เอาตัวเกียวใส่น้ำแข็งให้แม่
แซ่บแซ่บอะไรบ่ไอ้หรือว่าหรือว่าเว้า
แซ่บแซ่บ
แซ่บไปหลี
เว้า
แซ่บอีหลีวะหวาน
แซ่บ
เออ
รสชาติเป็นอะไร
หวานหวาน
หอมหอมใบเตย
เจ้าบอกดู หอมใบเตยบ่
หอมหวานละมุนละไมเลย
<laughs> ละมุนละไม
อ๋อหวานน้ำมันน้ำไม่ว่ะ
เอาแม่
เออ
ไอเสี่ยงก็ครั้งแรกเนาะ
เขาว่าเขาว่า
ครั้งแรกบอยเซียงได้กินน้ำหวานน้ำตาลนี่
แม่นแม่นแม่นเขาว่ากลมกล่อม
กลมกล่อมบะ
รสอูมามิครับ
ถ้าถ้าถ้ามื้อหน้าแซ่บอีกสาวซุกอันสิมาเฮ็ดให้เพิ่นกินอีกเนาะพี่น้อง
อืม
อูมามิ
เดี๋ยวคันว่าบ่แซ่บมื้อหน้าเขาบ่ได้กินเนาะ
อัน
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลย
น้องน้อยเอาไว้ให้เพิ่นในกระทะนี้เนาะพี่น้อง
หวานตาล กับสี่สิบปีทำอยู่แล้ว
แม่จะเอาน้ำจากทำไม
หวานบ่
น้ำเบิดนี่เดี๋ยวเอาน้ำก้อนนี่เดี๋ยวเอา
อืมยังอยู่แม่
อืม
น้ำ
ย่างอยู่บ่
คือว่าตามตามแต่เขาพันเปลือกมันใส่
เอาน้ำเจ้าเพิ่นว่าอันน้ำบ่เป็นอันนี้
คนน้อย
ในในถุงนี่มียัง
ก็ตอนนั้นมัน
พอแล้ว
น้ำก้อนหั่นล่ะ
ไม่ใส่หลาย
บ่มันบ่ให้มันหวาน
บ่หวาน
อืม
เบิดน้ำก้อน
บ่ให้หวานเอา
แต่กล้องเฮาไว้ในหม้อนี้เนาะให้เพิ่น
คนเอา
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บบ่โตเกียว
อืม
น้ำแข็งเอาไว้
รสชาติเป็นจั่งใด
เอาไว้ให้น้องในน้ำแข็งมันมันเท่านี้บ่หรือมันยังอยู่ถึง
หอมหวานเนาะ
หมดแล้วอืมหอมหวานมันเอาลอยไว้ในหม้อก็เปื่อยให้เจ้าสิตื้มน้ำกะทิไอ้สั่งเพิ่นบ่เอาบ่เจ้ายังบ่
เอาเหรอ
ดื่มน้ำใช่คุณพูดได้ดื่มรถ
เราชอบ
อ่าพี่น้องแซ่บขนาดเลยอืม
เรามาเก็บไว้อยู่
ห้ามบ่ได้กินแต่โดนแล้ว
<laughs> กูยำเลย
อย่าตักเพิ่นอย่าลืมมือกล้องเด้อ
ถ้วยเบิดเดี๋ยวไปเอาถ้วยก่อน
นี่แหละ
นะคะตีมันสิ
เอา
เอาวะเดี๋ยวบ่วงมาเออบ่วงกับบ่มีนะคะล้างน้ำอ่ะ
อืม
ใส่เลย ตอนนี้ก็ให้น้องน้อยเพิ่นเข้ามากินแล้วพี่น้องนี่ได้ใส่ตอนน้ำแข็งตักตอนมังตาลนี่เพิ่นอีกเนาะอ่ะ
เบิ่งเบิ่ง
โอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดเด้อนี่ให้โตเกียวไปเป็นตากล้องเนาะบัดนี้ <laughs> เปลี่ยนกัน
อืมอืมอืมครับ
อืม
คุณว่าไม่ว่ากะ
ถ้วยเพิ่นต่างหากเลยพี่น้องเอ้ย
เลย
ไอ้บอยเชียง
แล้ว ต้องสบาย
พอแล้ว พอแล้ว
เฮ้ย
อีกหน่อยนึงเนาะ
ไปจังหน่อยเพิ่นว่า
เพราะว่าน้ำกะทิยังอยู่
โอ้น้ำมันมันหวาน
<laughs> กำลังแซ่บเพิ่นว่า
แซ่บหอมหอมน้ำไปเจอ
น้ำกะทิสาวซุกใส่หลายเนาะพี่น้อง
บลายดอกรีสด รีสดหมด เดี๋ยวเราว่า
ไอ้บอย
ให้อ่อง
ไอ้อ๋อง
ยายมายายมา
ไม่ตื่นยัง
คนหน่อย
น้ำกะทิมันยังหลายพี่น้องตอนมักตาลผัดโบราณปานใดเนาะแบ่งกันคนละหน่อย
โบ๊ะ
ไม่ได้หวานแล้วได้ไม่กดแล้ว
คนน้ำเมื่อวานเนี่ย
ตั้งท้าคน
ยังวะ
อืม มา
บ่บ่
มื้อหน้าจังเฮ็ดหม้อใหญ่ๆเลยเนาะคันว่าแซ่บเนาะ <laughs> อันนี้หาลองเฮ็ดครั้งแรกซื่อๆพี่น้องเลย
เอามาคือเส้นน้ำเนาะ
อ่ะมือใช่น้ำบ่อายวะ
อืมคนมา เอาซอง
เพิ่น
ลองเห็นครั้งแรก
น้ำหวานมักตาลเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิใส่แต่ตอนมักตาลเนาะเพิ่นบ่ได้ใส่สาคูบ่ได้ใส่สิงคโปร์เนาะ
หากินครั้งแรก
เพิ่นเฮ็ดขายอ่ะแพงนะพี่น้องเอ้ยถ้วยน้อยๆซำนี้ค่ะ
น้ำแข็งบ่ได้น้ำแข็ง ใส่
เบิดแล้ว
อยู่ทาดโพดเนาะลงเลยเนาะ
น้ำแข็งบ่แล้ว
เบิดแล้ว
มาแล้ว คือว่าโคตรแข็ง คือมันน่าตรงผมเนาะ
หน่อยเพิ่น อืมอันสาวซุกซื้อมาเต็มถุงเนาะจุเพิ่นพาเดี๋ยวลักอันทับกินแทนอันเป๊ปซี่เบิด อืม ตัวที่ว่าอ่อนๆนี่กุดๆนั่งแล้วเนาะใช่ปะ <laughs> ตัวแก่อะไรแข็งๆได้ยำน้อยนึง ปนกัน อืม ซื้อมันกินก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย ถ้วยสิบพันหาบ่อิ่มสองถ้วยบ่จังอิ่ม ถ้วยสิบพันหรือว่าถ้วยสามสิบบาท ถ้วยสามสิบบาทถ้วยสี่สิบบาทพุ่นละ อิ่มมากน้อย อืม กินน้ำหวานอย่างอีไอ้มื้อหน้า มันน้ำหวานอื้ออืม
น้ำหวานฟักทอง
น้องไออยากน้ำหวานมักอื้อ <laughs> มื้อหน้าจะกินจัดน้ำหวานมักอื้อให้ทุกเพิ่นเนาะ
คิดว่าน้ำหวานบ่โง่ใช่หรอกวะ
แม่เออเป็นก็แม่เออคมเป็นเออมันได้ไม่ถูก
อันนั้นก็ได้มันต้นมีบ่มันต้น
นอนต้นอ๋อเสื่อมมันต้น
มันเพราะว่ามันเป็น
วะเสื่อมมันต้น
เสียบเลย
ต้มนะต้มมันต้นนะ
อืม
ต้มเลย
เสื่อมมันต้นเพิ่นว่า
ต้มเห็นหวานเนาะ
ยามนี่เขาก้นมาแล้วยามเนี่ยมาเดือนสิบเอ็ด
อืม แต่ เขาเจ้ากดแล้วบ่
เออก้นมาแล้วยามเนี่ยปีใหม่พอดี
อืม
ยามแล้วปุ๊บ
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศร้อนๆเนาะ น้ำหวานเย็นๆหอมๆเลย ฝนก็บ่ได้ตกอัน สามสี่ มื้อละตะกะ โอ้ตะกะว่าซั่นข้าวที่เฮาหว่านกะ
ให้กาแตก เออ
ดินแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ให้แช่น้ำเนาะเพราะว่าเม็ดข้าวสิเน่าเพิ่นสิบ่เกิดพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นกะ
ให้ตั้งนอกก็จะตกคอนั่นไม่เทปแล้ว
แนะนำ
เบี้ยไปเบี้ยไปเบี้ยไปหน่อยเดี๋ยว
ตั้งนอกแล้วนะค่ะ
กำลังออกนอกนะครับมันขึ้นแล้วเป็น
เอาแม่กำลังออกหน่อบ่
ถังน้ำนะ
กำลังออกนอก
อ่ะเฮายังบ่ทันเห็นเลยออกบ่
แล้วออกนอกค่าข้อมือ
โอ้พี่น้องกำลังออกหน่ออยู่ได้นี่เด้ๆ
ออกนอกแล้ว
ปลิปปลออยู่นี่เด้นี่นี่ นี่นี่นี่เออเม็ดข้าวกำลังตั้งหน่อกำลังแตกตาออกมาเนาะ
บ้านบรรยากาศ
<laughs> กาเฮากากำลังใหญ่ฮะ
เพื่อผู้เหลือ ยัดตะกร้าบ่พ่อมันห้า
มันห่างปะ
ห่างกาเฮาฮะ
เรือ
ห้าบ่ดูจ๋า
เรือในคอได้กับตาหนึ่ง
เออลองลองหนักดูก่อน
กาจะไปไหนเสียงเกิดแล้ว
เกิดแล้ว สองตาปะ
บ่ได้อันบ่ได้จุ้มเดียวบ่
สี่ตาจุ่มเลย
อืม
ตกตอนเช้าตอนแรกคนหับแต่ว่า
กาเฮาผัด
จักตาเราเสียงเจ้า
จักตา
สี่
ห้า
สี่จูเฮากะสี่ห้าเนาะตาน้อย
หักตกก็สองตาแล้วก็
ห้าเขาเล่นบ่ถือตาเขามันถือตาเอา
เดี๋ยวคนตกมาอีกดอนจะตกสองตา
แม่น อันประมาณอันท้ายเดือนท้ายเดือนมิถุนา
จะดำบทันนะตกหลายตาพุ่น
อันเข้าเดือน
เอาพอดี
กรกฎาคมพู้นแหละอันเฮาน่าสิได้ดำนาเนาะน้อง
พอดีมันตั้งอย่างเก่าตรงนี้
ไม่เข้าใจ
นัดถ้าว่าฝนมาเนาะ
เจสตาร์
<laughs> สิเตรียมมันเจ็บหลังเจ็บแอวแล้วเนาะพี่น้อง
บอสเกตเองเครื่อง
อืม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน
จะได้จะได้บ่ไม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุข เซโน Beauty แหน่เด้อสบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบายอยู่ได้